เขาคิดจะกลับมาไหมนะคะ คนที่คุณถามถึง หรือนึกถึงตอนนี้นะคะมาดู อาจจะเป็นคนที่เพิ่งทะเลาะกันเลิกกันไปนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ดูสถานะความสัมพันธ์ตอนที่ยังคบกันเนาะ คุณกับเขาเป็นความรักความ ผูกพันความสัมพันธ์ที่มันแบบรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะแต่คนที่ คุณถามถึงเนี่ย หลายคนน่าจะถามถึงชาวธาตุลมหรือเปล่าหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ที่แบบห่างหายกันไปเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาก็มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะมีการบล็อกกันตัดการเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ย ดูเขาคนเนี้ย เขาคิดจะกลับ เข้ามาในชีวิตคุณไหมนะคะ เขาคิดจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถามมันนั้นเรามาดูว่า ชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวเขาเองเป็นยังไงบ้าง วนๆเวียนๆอยู่ on on off off อยู่นะคะในเรื่องของความรู้สึกก็ยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่ นะคะเหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เหมือนแบบอยากเริ่มต้นใหม่อยากมีความสุข แล้วก็เหมือนดวงเขากำลังเปลี่ยนในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะมีบางเรื่องที่เขารู้สึกว่ามันโอเค กับเส้นทางเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันดูโอเคหมดแต่ในเรื่องของความรักน่าจะยังแบบความรู้สึกยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่ มาดูว่าเขามีโอกาสที่จะย้อนกลับมาหรือว่า กลับมาคืนดีกับเราไหมคะ เป็น yes หรือ no เนาะ ก็มีโอกาสอยู่นะคะที่จะย้อนกลับมาหรือว่าคืนดีกัน เนาะ อ่ะเอาล่ะ เหมือนอีกสักพักนึงนะคะเขาก็อาจจะมีการแบบส่งข่าวมาหาคุณหรือแบบว่า มีการแบบส่งข้อความมาทักมาอะไรอย่างเงี้ยวันที่เขาทนไม่ไหวจริงๆอะนะตอนนี้ให้เขา หยิ่งในอีโก้ของเขาไปก่อนนะคะมาดูความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เดี๋ยว ทำไมเขาถึงหายไปทำไมเขากับคุณถึงนั่นเพราะว่าอกหักนะคะทะเลาะกันรักสามเศร้าทะเลาะกันแล้วก็ เหมือน อีกคนนึงไม่ตอบโจทย์หรืออีกคนนึงไม่ทำตามที่สัญญาไว้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันนะคะเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เติมเต็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราคะ เหมือนเขารอความพร้อมนะคะเขารอความพร้อม วันนั้นที่เราเลิกกันเนี่ยเขายังไม่ได้พร้อมนะคะยังไม่ได้พร้อมยังไม่ได้แบบตกตะกอน นะคะ มากพออะไรอย่างเงี้ย นี่คือเหตุผลที่พวกคุณเลิกลา มาดูความรู้สึกข้างในเนาะ เอาอันนี้ดีกว่า ความรู้สึกข้างใน I am too afraid to talk to you เขากลัวที่จะแบบคุยกับคุณนะ เขาไม่กล้าที่จะพูดกับคุณเลยตอนเนี้ย ไม่กล้าทัก ไม่กล้าคุย อาจจะสำนึกผิดหรือเปล่านะคะ คุณเองคุณก็รู้อยู่ว่าเขาอะไม่กล้าทัก ไม่กล้าคุย ไม่กล้าแบบเดินเข้ามาหา 13 I sometimes wonder if you care แต่บางทีเขาก็เหมือน อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณแคร์เขาหรือเปล่านะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณแคร์เขาหรือเปล่า ดังนั้นถ้าคุณจะตอบรับหรือจะมีการแบบยูเทิร์นอีกครั้งอ่ะ ก็อยากจะให้คุณน่ะคิดก่อน ให้คิดดีๆก่อนอีกครั้งหนึ่ง คิดดีๆว่าจะให้อภัยหรือจะกลับมาหรือเปล่า มันคิดก่อนที่จะ take action การทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือความในใจของเขาแหละ ส่วนตัวเขาเองอ่ะ เขาต้องการคุณอยู่ตลอดเวลา นี่คือมันชัดมากเลยเนาะว่ารอคอยการกลับมานะคะ ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ